กินข้าวและยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย
เอาไปกินเลย
คือทอดหลายหลายหัวใจ โทรมา ถาม นับตั้ง
อ่าพี่ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
โอเคน้องเดี๋ยวพี่จัดให้นะ นะครับ
เอาแซ่บๆเด้อ
เอาแซ่บขนาดไหนครับ
เป็นแท้ป่ะเนี่ย
เป็นแท้ แต่บางหันซ้ำออยเขายังให้กินซื้อ
เว้ย
บางหันซ้ำออยน้ำไทยก็เป็น
เห็นป่ะ
อืมไปอยู่ไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่นมาแล้วกู จิมูน้ำเงิน
เย้ นี่ มาแล้วครับ เนื้อ เนื้อ เป็นของเขา ไม่ต้องเอาสุกมากเนาะเนื้อ คือกินถ้วยนี้อิ่มถึงถึงพรุ่งนี้ครับ
ไป ฉันไปปรึกษาบอกนุกวันเกิด มึงหาฟังกูหน่อยดิ ฉันไปปรึกษามันไอ้นุกวันเกิดมันมันยังไงมันก็เลยว่ามันปรึกษาแกแล้วมันปรึกษาแกแล้วเหรอ มันบอกว่าแกตอบมันว่าสบายสบาย
สบายสบาย
แล้วไม่ใช่วันเกิดมึงอ่ะ
เอารูปขึ้นคู่
ทำไม
มันจะเอารูปขึ้นคู่อ่ะ
เออ
ไม่ มันจะมี ที่เขาจะเอารูปไปขึ้นรถบัส
ไม่งั้นก็เอางี้ละกันจัดงานแต่งไปเลยไปที่ค่ายอ่ะ
เออ
เกี่ยวอะไรกับงานแต่งอย่างนี้แม่
เอาก็คือรูปขึ้นคู่อยู่เป็นของขวัญวันเกิดไงของขวัญวันเกิดนุก แล้วก็เออเนี่ยถ้ามันต่อไปนะเป็นออกคอนอ่ะมีงานอ่ะ มึงอย่าไปให้มัน
แม่สินสอดเท่าไหร่
สองเท่าไหร่สองเท่าไหร่
สินสอดเท่าไหร่เต้เอาสินสอดเท่าไหร่ถ้าไอ้นุกจะแต่งไงไปเอาสินสอดเท่าไหร่
รับเขาก็รับไปอยู่เลย
รับไปอยู่เลย ปาด
ทุกวันนี้